ถ้าคุณคิดว่าการแต่งรถเนี่ยมันดูเยอะเกินไปคุณมาดูคันนี้ครับคันนี้เป็น PCX Honda PCX 160 เป็นรถใหม่ป้ายแดงแต่ว่ามีการใช้งานมาแล้วนิดๆหน่อยๆเจ้าของบอกว่าต้องการแต่งรถแต่ไม่ต้องการให้มันดูเยอะเลอะเทอะแต่ต้องการไปดูเรียบๆหรูๆอยากซิ่งเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่อยากจะดูอะไรมากคันนี้จุดเริ่มต้นก็คือมีการจัดทรงใหม่นะครับมีการโหลดหน้าเนี่ยด้วยการสไลด์กระบอกย้ายแผ่นชาร์จเนี่ยก็คือ setting เดิมทั้งหมดเลย setting ไม่มีการแตะไม่มีเรื่องของน้ำมันอะไรมีการแตะสไลด์กระบอกเดียวก็อยู่ประมาณ 1.5 นิ้วโดยประมาณนะครับความสูงที่ได้มาก็ประมาณนี้นะแล้วก็ความนิ่มนี่ก็คือเป็นไซส์เดิมเลยนะครับแล้วก็น็อต4ตัวทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนขาตั้งข้างเพื่อให้จอดได้สมบูรณ์แบบนะขาตั้งข้างก็คือมีการเปลี่ยนเพื่อให้ทรงรถเนี่ยมันดู body มันดู balance กันแล้วก็มีการเปลี่ยนโช้คหลังนะครับเป็นโชบิสีเหลืองเพิ่มความโดดเด่นเพราะว่าเจ้าของเขาอยากได้เป็นแนวแบบทองทองเหลืองเหลืองอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนเบาะครับเป็นลายดีออดำแล้วก็เป็นทรงต่ำประมาณนี้ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแฮนด์มีแฮนด์เพื่อให้ทรงรถมันดูเปลี่ยนไปนะแล้วก็มีการเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้สีทองให้มันดูเด่นแล้วก็มีใส่น็อตตรงนี้เข้าไปนะครับฝาปั๊มแล้วก็มี น็อตตรงนี้น็อตทองหัวเฟืองแล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์เป็นเดโทน่าแล้วก็ใส่ปลายแฮนด์นะครับเลี้ยวซ้ายขวาได้ปกติดีทุกอย่างประกับเร่งนิ่มๆอย่างนี้เลยแล้วก็มีเปลี่ยนกระจกนะเพื่อที่จะให้ตัวรถเนี่ยดู curve ให้มันดูแบบ aero มันดูสวยขึ้นนะมาดูครับรถใหม่ป้ายแดงนะฮะนี่มาดูนะครับป้ายแดงแล้วก็มีกรอบป้ายหลังเนี่ยเป็น Kevlar ด้วยที่สำคัญไฮไลท์สำคัญของคันนี้เลยมาอยู่ตรงนี้ครับนี่มาดูครับคันนี้เนี่ยคือมีแอบไฟหน้าซิ่งไว้ด้วย นี่นะ อันนี้เป็นผมทำเป็นระบบไฟ2ระบบนะครับก็คืออันแรกเนี่ย จะเป็นระบบไฟเดิม นะทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีการปรับแต่งไม่มีดูเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไฟเลี้ยวอะไรเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะมีแอบซิ่งและมีแอบซิ่งและแต่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นระบบ 2 in 1 นี่นะครับ จะเพิ่มเติมตัวนี้เข้ามานะครับเป็นไฟสีเดียวโทนเดียวสีน้ำเงินเลยเจ้าของอยากได้สีน้ำเงินมากนะครับแล้วก็สามารถปิดเป็นโหมดปกติได้เป็นโหมดเหมือนเดิมได้ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมๆ standard ได้เลยแล้วก็อยากสวยก็เพิ่มความเด่นให้มันก็คือเป็นการเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ นะครับ เป็นไฟ daylight สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็เป็นไฟเลี้ยววิ่งแล้ว นะครับไฟเลี้ยววิ่งเนี่ยทั้งอันเลยนะครับไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวนี่ปกติแต่ว่าจะเพิ่มไฟเลี้ยวตรงนี้นะ เป็นไฟเต็มอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ไฟฉุกเฉินก็จะติดสองข้างอย่างนี้ นะ ส่วนถ้าเราต้องการให้มันเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เราก็สามารถกลับมาเป็นโหมดปกตินะเป็นโหมดเดิมๆได้ แต่ไฟเลี้ยวก็ยังวิ่งอยู่ยังแอบซิ่งอยู่นะครับ อย่างนี้ไฟเลี้ยวนี่นะ นี่ไฟวิ่งประมาณนี้ครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถทักทายมาได้แล้วกันคันนี้ก็คืออยากจะแต่งแต่ไม่อยากจะให้มันดูเยอะเทอะเลอะเทอะอะไรมากมายนะครับ ก็ทรงก็ออกมาประมาณนี้นี่นะครับ นี่ทรงที่ได้มาก็จะออกมาประมาณนี้ โอเค ส่งงานด้วยแล้วกันนะครับ PCX 160 ใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็คันนี้ก็ตัดทรงแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์พร้อมไฟหน้า ขอบคุณมากครับ FY อะไรแต่งช่างแฟลตยะลาเดี๋ยวมาดูใหม่คันหน้าแล้วกันคันนี้ส่งงานไปด้วย